สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสารพันรีวิวนะคะ by fon ค่ะ โดยฝนเองนะคะ วันนี้นะคะฝนจะมารีวิวให้ดูนะคะว่าหลังจากกินคอลลาเจนนะคะของชาเม่นะคะ เป็นชาเม่คอลลาเจนพลัสนะคะ ของที่อ้ำนะคะ อ้ำพัชรานะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ให้นะคะ หลังจากกินไปได้ประมาณสองสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ผลที่สังเกตได้ตอนนี้นะอ่าเดี๋ยวโชว์ก่อนนะคะ ถ้าบางคนที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะคะ จะไม่รู้ว่า เอ๊ะ เรากินคอลลาเจนตัวไหนนะคะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อนนะคะ หอมอะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัวนี้ อันนี้ของอ้ำนะคะ ชาเม่นะคะ จะเป็นตัวนี้นะ อ่า จะเป็นชาเม่นะคะ ชาเม่ไฮโดรไลท์นะคะ ชาเม่ไฮโดรไลท์คอลลาเจนไตเปปไทด์นะคะ ตัวนี้ ขนาดหมื่นมิลลิกรัมนะคะ กินตอนท้องว่างนะ ส่วนผสมนะคะ นี่ค่อนข้างเยอะมากนะ ค่อนข้างเยอะมากแบบนี้เลย ตอนนี้นะคะสองสัปดาห์ที่อยากมารีวิวให้ดูสิ่งที่เห็นผลนะคะ อย่างชัดเจนตัวนี้คือผิวหน้า ผิวหน้าค่ะ ซูมชัดๆนะคะ มีความเรียบเนียน อันนี้ก็คือหลังอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือหลังอาบน้ำนะคะ อ่า แล้วก็ทาครีมก่อนนอนนะคะ นะ สิ่งที่พบนะคะ อาจ อ่า สิ่งที่พบจากเดิมนะคะ คือผิวหน้าเนี่ย เราเรียบเนียนขึ้นนะ อ่ะ แต่ที่มันมันวาวเนี่ยเป็นเพราะตัวครีมด้วยนะคะ เออ เราจะบอกว่าชาเม่ตัวเดียวก็ไม่ใช่นะคะ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะครีมที่เราทาก่อนนอนด้วย เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวครีมก่อนนอนให้ดูให้ดูนะคะว่า เอ๊ะ ฝนทาตัวไหน ทำไมผิวหน้าเรามันดีขึ้นนะคะ อ่ะ แต่ตอนนี้นะคะ สิ่งที่อยากบอกตัวชาเม่คอลลาเจนที่ทานไปสองสัปดาห์แล้วเห็นผลชัดขึ้น ว่าเฮ้ยผิวหน้าเราดีขึ้นก็คือหนึ่งผิวเรียบเนียนนะคะ จากแต่ก่อนที่ผิวเราเนี่ยไม่ได้เรียบเนียนนะคะ สองนะคะ ความขาวใสนะคะ อาจจะด้วยครีมด้วยหรือเปล่า ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจากตัวชาเม่คอลลาเจนพลัสด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้ผิวเราค่อนข้างขาวใสด้วยนะคะ ส่วนความฉ่ำวาวเนี่ยของผิวหน้าของเราเนี่ยนะคะอ่ะส่วนความฉ่ำวาวนะคะของผิวหน้าของเราเนี่ยนะคะอ่าน่าจะเกิดจากตัวครีมนะคะที่ทาก่อนนอนกับตัวเซรั่มที่ทาก่อนนอน เดี๋ยววันหลังนะคะ ฝนจะมารีวิวนะคะ เซรั่มและครีมที่ทาก่อนนอนให้ว่าตัวเองใช้อะไรอยู่นะคะ ผิวหน้าเลยค่อนข้างดีขึ้นนะอ่าส่วนหนึ่ง ที่อยากจะบอกนะคะของคอลลาเจนเนี่ยสิ่งที่ช่วยได้อีกตัวหนึ่งนะคะ ไม่ได้ช่วยแค่เรื่องผิวใสอย่างเดียวนะคะ ซึ่งตัวพลัสเนี่ยส่วนใหญ่เน้นผิวใสนะคะ แต่แต่มันมีคำว่าแต่นั่นมันนั่นหมายความว่ามีความว่าแฝงเนาะแฝงในที่นี้นะคะก็คือดูเรื่องของ healthy ด้วยสุขภาพเข้ามาด้วยนะคะ สุขภาพในที่นี้คืออะไรจ๊ะผมค่ะอ่าผมนะคะ ผมของเราเนี่ยข้อเสียคือผมเราเป็นคนผมบาง อ่ะและร่วงนะคะร่วงบ่อยมากร่วงเยอะมากร่วงร่วงทุกครั้งที่สระผมนะคะ แล้วร่วงครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ร่วงน้อยร่วงเป็นกำกำมือนะคะเออแล้วผมเราก็บางอยู่แล้วแล้วร่วงเป็นไงคะหมดสิคะเออหมดสิคะนะคะอ่าแต่ก่อน แต่ก่อนบางคนบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ก็ไม่ได้มีเยอะขึ้น ถามว่าเฮ้ยตอนนี้ถามว่าผมเยอะขึ้นเหรอเห็นไหมคะว่าหัวเราเริ่มลานแล้วเห็นไหมคะเออแต่ถามว่าตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้ผมมันแบบ ข้อดีคือมันมันไม่ร่วงอะ เนี่ย เนี่ยมันไม่ร่วงติดมือมาเห็นไหมคะ แต่ก่อนเนี่ย คือถ้าเราจับอะไรอย่างแค่นี้ค่ะ สิ่งที่ตามมานะคะ คือผมจะร่วง ร่วงตามมากับมือของเราที่รูดมาจากผม ที่รูดมาจากผมแบบนี้นะ แต่ตอนนี้คือมันไม่มีเห็นไหมคะ มันไม่มีเลยอ่าเพราะฉะนั้นคือนี่คือสิ่งที่ดีนะคะที่ได้จาก คอลลาเจนพลัสนะส่วนหนึ่งนะคะ จะถามว่าเฮ้ย เฮ้ยคอลลาเจนพลัสมันเน้นขาวใสไม่ใช่หรอ แล้วทำไมแบบว่าเฮ้ยถึงบอกว่า มันช่วยได้ เราไม่ได้บอกว่ามันช่วยทั้งหมดนะคะ ที่ฝนพูดเนี่ย ฝนคิดว่ามันน่าจะช่วยส่วนหนึ่งนะ แต่ส่วนหลักอีกนะคะ น่าจะเป็นตัว อ่ายังมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เรายังไม่แนะนำนะคะ ก็เดี๋ยววันหลังเราจะมาแนะนำทั้งตัวทั้งเซรั่มและครีมทาก่อนนอนว่าฝนใช้ตัวอะไรกันหน้าถึงขาวใสและก็ค่อนข้างฉ่ำวาวนะคะ แบบนี้เนาะ ตัวต่อไปที่จะแนะนำนะคะ ก็คือจะเป็น น้ำยานะคะที่บำรุงเส้นผมฉีดผมเนี่ยนะคะ ตัวไหนฝนใช้ตัวไหนนะคะ ที่ตอนเนี้ยเนี่ยจับผมอย่างเงี้ย เนี่ยมันไม่ร่วงติดมือเนี่ยเนี่ยมันไม่ร่วงติดมืออย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือความ คือความแข็งแรงซึ่งแต่ก่อนจับออกมาเลย มันจะร่วง มันจะติดมือมาเลย แต่ตอนนี้คือไม่มีนะคะอ่าเดี๋ยวครั้งหน้าฝนจะมารีวิวให้ ว่าเป็นตัวไหนขอติดไว้ก่อนนะคะ วันนี้คือการรีวิว support อ่า support ว่าสองสัปดาห์ไปแล้วที่เราทานตัวอ่าชาเม่คอลลาเจนว่าดีจริงนะคะ งั้นวันนี้ฝนไปก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ กลับมาพบกับคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่าเซรั่มกับครีมก่อนนอนตัวไหนที่ฝนใช้กัน เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ